สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูบทวิเคราะห์ เรื่องการปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่ของ Kimberly-Clark ในแผน Powering Care กันนะครับ มาเริ่มที่ประเด็นแรกเลย เรื่องโครงสร้างองค์กรใหม่ครับ
ค่ะสำหรับโครงสร้างองค์กรใหม่ที่ปรับตามภูมิภาคนะคะเอ่อคิดว่ายังต้องการการเชื่อมโยงที่ลึกขึ้นอีกนิด กับเรื่องความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ในสนามแข่งจริงๆอะค่ะ คือบทวิเคราะห์เนี่ยอธิบายเรื่องการเปลี่ยนโครงสร้างได้ชัดเจนนะคะ จากเดิมที่แบ่งตามสายผลิตภัณฑ์ ไปเป็นแบบใหม่ที่เน้นภูมิภาคอย่าง North America International Personal Care อะไรพวกเนี้ย แล้วก็บอกเป้าหมายเรื่องประสิทธิภาพ การบริหารทรัพยากรร่วมกันอันนี้เคลียร์ค่ะ แต่จุดที่อืมเหมือนยังขาดไปนิดนึงคือ การวิเคราะห์ที่เจาะลึกลงไปอีกว่าไอ้โครงสร้างใหม่เนี่ย มันสร้างความได้เปรียบเหนือกว่าแบบเดิมยังไง โดยเฉพาะเวลาต้องไปแข่งกับคนอื่นนะคะ คือการแข่งขันเดี๋ยวนี้มันซับซ้อนขึ้นเยอะ ทั้งรายใหญ่เดิมๆ แล้วก็มีแบรนด์เล็กๆ เฉพาะกลุ่ม หรือแม้แต่ House Brand ดีๆ ก็เยอะขึ้น แล้วแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันด้วย บทวิเคราะห์จะเน้นเรื่องประสิทธิภาพภายในเป็นหลัก โอเค อันนั้นก็สำคัญ แต่ยังไม่ได้ชี้ให้เห็นชัดๆว่า โครงสร้างใหม่นี้มันช่วยให้ KMB สู้กับความท้าทายข้างนอกได้ดีขึ้นยังไงนะคะ
อือฮึ การปรับตามภูมิภาคก็ฟังดูเอ่อ make sense นะครับ แต่ว่ามันจะช่วยให้ KMB รับมือคู่แข่งอย่างที่ว่าพวกแบรนด์เฉพาะทาง แบรนด์ท้องถิ่นได้ดีขึ้นจริงๆไหม ตรงนี้อาจจะต้องลงลึกอีกหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ข้อเสนอแนะก็คือน่าจะขยายความ วิเคราะห์ให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยว่า โครงสร้างที่เน้นภูมิภาคเนี่ย มันไปเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งในระดับท้องถิ่นได้ยังไง เช่น มันทำให้ตัดสินใจเรื่องการตลาด ปรับสินค้า หรือตอบโต้คู่แข่งในแต่ละที่ได้เร็วขึ้น ตรงจุดขึ้นหรือเปล่า ยกตัวอย่างนะคะ อาจจะลองวิเคราะห์ว่า การที่มีหน่วยธุรกิจ North America โดยเฉพาะเลยเนี่ย มันช่วยให้การตัดสินใจเรื่องแบรนด์ Huggies เวลาต้องสู้กับ พี แอนด์ จี หรือพวก House Brand Premium ในอเมริกาเนี่ย มันเร็วขึ้น คมขึ้นจริงไหม หรือชี้ให้เห็นว่าโครงสร้างแบบ IPC กับ IFP เนี่ย มันอาจจะช่วยให้การปรับพอร์ตสินค้า อย่างการจะไปเน้น Kotex หรือ Depend ในตลาดเกิดใหม่ หรือการพัฒนาสินค้าให้มันเข้ากับกำลังซื้อความต้องการเฉพาะของคนเอเชีย หรือละตินอเมริกา มันทำได้สอดคล้องกับตลาดจริง ๆ มากขึ้นยังไง การวิเคราะห์แบบนี้ค่ะ มันจะยกระดับความเข้าใจจากแค่เรื่องจัดองค์กรภายใน ไปสู่การเห็นคุณค่าจริง ๆ ในเชิงกลยุทธ์เวลาแข่งกับคนอื่นข้างนอกค่ะ
น่าสนใจครับ คือมองว่าโครงสร้างไม่ใช่แค่แผนผัง แต่เป็นเครื่องมือปรับทัพสู้ศึกในแต่ละสมรภูมิเลย พอพูดถึงการปรับตัวในตลาดก็ต้องมาดูเรื่องการปรับพอร์ตสินค้า อย่างการขายธุรกิจ PPE หรือว่าเลิกผลิตผ้าอ้อม House Brand ให้ Costco ซึ่งในบทวิเคราะห์มองว่า เออ มันเป็นผลดีนะทำให้ Huggies ยอดขายดีขึ้น ส่วนแบ่งตลาดก็เพิ่ม
ค่ะ เรื่องการประเมินความสำเร็จของการปรับพอร์ตตรงนี้นะคะ คิดว่าควรจะพิจารณาให้มันรอบด้านกว่านี้อีกนิดนึงค่ะ คือต้องตั้งคำถามถึงปัจจัยอื่น ๆ ด้วย แล้วก็ความเสี่ยงที่อาจจะตามมา บทวิเคราะห์นำเสนอข้อมูลที่ดูดีค่ะ เช่นยอดขายฮักกี้สเพิ่มขึ้นหลังจากหยุดผลิตให้ Costco อันนี้ก็ดูเหมือนจะสนับสนุนว่ากลยุทธ์นี้ work แต่จุดอ่อนคือการวิเคราะห์อาจจะยังอืมให้น้ำหนักกับข้อมูลที่มันสนับสนุนสมมุติฐานนี้มากไปหน่อย โดยที่ยังไม่ได้ขุดลึกลงไปว่า เอ๊ะ แล้วปัจจัยอื่น ๆ ล่ะ ในช่วงเวลาเดียวกัน มันมีอะไรอีกบ้าง ที่อาจจะทำให้ยอดฮักกี้สมันขึ้น หรือยังไม่ได้มองความเสี่ยงผลกระทบแง่ลบ ที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะยาว จากการที่เราถอยออกจากตลาด House Brand ตรงนั้นไปให้ครบถ้วน
นะครับ ความสำเร็จที่เห็นเนี่ย มันอาจจะมีปัจจัยอื่นซ่อนอยู่ หรืออาจจะมีต้นทุนระยะยาวที่เรายังไม่ได้คิดถึง หรือเป็นการมองในแง่ดีไปหน่อยหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ข้อเสนอแนะคือ น่าจะเพิ่มมิติการวิเคราะห์เชิงวิพากษ์เข้าไปอีกนิดนึง ลองตั้งคำถามสำรวจปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจจะส่งผลต่อยอดขายฮักกี้สนะคะ เช่น ช่วงนั้นเคมิชมีออกแคมเปญการตลาดใหญ่ ๆ ไหม มีนวัตกรรมสินค้าใหม่อะไรที่น่าสนใจหรือเปล่า หรือในทางกลับกันคู่แข่งอย่าง พี แอนด์ จี เนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างพอดีหรือเปล่าในช่วงนั้น ปัจจัยพวกนี้มันก็ส่งผลต่อส่วนแบ่งตลาดได้หมดเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ควรจะพิจารณาผลกระทบที่อาจจะเกิดจากการถอนตัวจากตลาด House Brand ด้วย เช่น การที่เราเสีย volume การผลิตส่วนนั้นไปเนี่ย มันกระทบต้นทุนต่อหน่วยโดยรวมของ KMB ไหม แล้วที่สำคัญเลยการที่เราถอยออกมาเนี่ย มันเป็นการเปิดโอกาสให้คู่แข่งรายอื่นเข้ามาเติมช่องว่างตรงนั้น แล้วก็ไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับร้านค้ารายใหญ่อย่าง Costco ในระยะยาวแทนเราหรือเปล่า ตัวอย่างนะคะ อาจจะลองตั้งคำถามในบทวิเคราะห์ไปเลยว่า การที่ส่วนแบ่งตลาดฮักกี้เพิ่มขึ้นเนี่ย มันเป็นผลโดยตรงจากการหยุดผลิตให้ Costco อย่างเดียวจริงหรือ หรือมันเป็นผลจากหลาย ๆ อย่างผสมกัน ทั้งกลยุทธ์ KMB เอง หรืออาจจะเพราะคู่แข่งอ่อนแอลงชั่วคราว หรือการตัดสินใจครั้งนี้มันกระทบความสัมพันธ์โดยรวมกับ Costco ระยะยาวยังไงบ้าง แล้วมันเปิดประตูให้คู่แข่งอย่าง พี แอนด์ จี หรือแบรนด์อื่น ๆ เข้ามาสร้างฐานในกลุ่ม House Brand ของ Costco แทนที่ KMB หรือเปล่า การพิจารณาแบบนี้ค่ะ จะทำให้การประเมินผลกระทบของกลยุทธ์มันดูสมเหตุสมผลแล้วก็รอบด้านมากขึ้นค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือมองภาพให้ครบ ไม่ใช่เลือกมองแต่ด้านที่สนับสนุนสิ่งที่เราทำไปแล้ว การมองภาพให้รอบด้านแบบนี้ก็เชื่อมโยงไปถึงการประเมินภาพรวม ทั้งความเสี่ยงโอกาสด้วยนะครับ ซึ่งบทวิเคราะห์ก็แจกแจงความเสี่ยงไว้ค่อนข้างดีนะ ทั้งเรื่องปรับโครงสร้างลดพนักงานดีล JV กับ Suzano ที่อาจจะช้า
หรือผลกระทบจากเศรษฐกิจ แต่ฝั่งโอกาสเนี่ยดูเหมือนจะไปเน้นหนักที่เรื่องความยั่งยืน ภายใต้แผน สองพันสามสิบ Ambition เป็นหลักเลย
ควรมองหาแล้วก็ประเมินโอกาสเชิงกลยุทธ์อื่น ๆ ที่มันจับต้องได้นอกเหนือจากแค่เรื่องความยั่งยืนนะคะ เพื่อให้มันเกิดความสมดุลกับภาพความเสี่ยงที่นำเสนอ บทวิเคราะห์ให้รายละเอียดความเสี่ยงได้ดี อันนี้เห็นด้วยค่ะ แต่ในส่วนของโอกาสเนี่ย การที่ไปมุ่งเน้นที่ความยั่งยืนเป็นหลัก แม้ว่าเรื่องนี้จะสำคัญมาก ๆ นะคะในยุคนี้ แต่ก็อาจจะทำให้ภาพรวมมันดู อืม ขาดสมดุลไปนิดหนึ่ง เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ครั้งใหญ่ขนาดนี้ ทั้งปรับโครงสร้าง ได้เงินก้อนใหญ่มาจากการขายธุรกิจจาก JV แล้วยังมีการลงทุนเทคโนโลยีใหม่อีก มันน่าจะสร้างโอกาสทางธุรกิจเชิงรุกอื่น ๆ ได้อีกเยอะเลยค่ะ การที่บทวิเคราะห์ยังไม่ได้ลงลึกในส่วนนี้ก็เลยทำให้ภาพรวมอาจจะดูเอนเอียงไปทางความท้าทาย มากกว่าศักยภาพที่จะโตจริง ๆ
จริงด้วยครับ พอมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ มันก็น่าจะมีโอกาสใหม่ ๆ เกิดขึ้น นอกเหนือจากความท้าทาย การมองหาโอกาสเชิงรุกพวกนี้ก็น่าจะทำให้ภาพมันสมบูรณ์ขึ้น เหมือนกับว่าเราเห็นทั้งกำแพง แล้วก็เห็นประตูด้วย ไม่ใช่เห็นแต่กำแพงอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ใช่เลยข้อเสนอแนะก็คือ ควรจะขยายความแล้วก็วิเคราะห์โอกาสเชิงกลยุทธ์อื่น ๆ ที่มันจับต้องได้มากขึ้น ซึ่งมันเป็นผลพวงโดยตรงมาจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะ เพื่อให้ภาพรวมมันดูสมดุล แล้วก็แสดงให้เห็นศักยภาพในอนาคตได้ชัดขึ้น ตัวอย่างเช่นนะคะ ลองวิเคราะห์ดูว่าเงินสดก้อนใหญ่ที่ได้จาก JV กับ Suzano แล้วก็ขายธุรกิจ PPE ไปเนี่ย มันมีศักยภาพที่จะเอาไปใช้ทำ เอ็ม แอนด์ เอ เข้าซื้อกิจการในกลุ่มสินค้าดูแลส่วนบุคคลที่โตเร็วๆ หรืออาจจะไปบุกตลาดในภูมิภาคใหม่ๆ ที่ KMB ยังมีส่วนแบ่งไม่เยอะ ได้ยังไงบ้าง มีเป้าหมายที่น่าสนใจไหม หรืออาจจะลองไปสำรวจดูว่าการลงทุนในพวก Digital Supply Chain เอ ไอ อย่างระบบ Level Load ที่พูดถึงเนี่ย นอกจากจะช่วยลดต้นทุนขนส่งแล้ว มันจะสามารถสร้างโอกาสในการเสนอบริการรูปแบบใหม่ๆ ที่แตกต่าง หรือมีมูลค่าเพิ่มให้กับลูกค้ากลุ่มองค์กร เค ซี Professional ได้ยังไง หรือมันจะช่วยปรับปรุงเรื่องการพยากรณ์ความต้องการสินค้า Demand Forecasting ให้แม่นขึ้น ลดปัญหาสินค้าขาดหรือล้นสต็อก ซึ่งมันก็ส่งผลดีต่อยอดขายและความพอใจของลูกค้าได้ยังไง การเพิ่มมุมมองของโอกาสเชิงรุกเหล่านี้เข้าไป จะทำให้บทวิเคราะห์สะท้อนภาพรวมของ KMB ได้สมดุล แล้วก็มีมิติมากขึ้นค่ะ
เห็นภาพชัดเลยครับ การมองไปข้างหน้าถึงสิ่งที่ทำได้จากทักษะความสามารถใหม่ ๆ มันทำให้เห็นศักยภาพที่น่าตื่นเต้น ควบคู่ไปกับความท้าทาย เมื่อกี้เราพูดถึงการใช้ทรัพยากรสร้างโอกาสใหม่ ๆ ทีนี้มาดูการใช้ข้อมูลที่มีอยู่บ้าง อย่างข้อมูลเปรียบเทียบคู่แข่งครับ ในบทวิเคราะห์ก็มีข้อมูลนี้เทียบกับ พี แอนด์ จี เทียบบริษัทอื่นอยู่หลายจุดนะ ทั้งรายได้กำไร ปันผล คะแนนจากลูกค้าหรือแม้แต่วัฒนธรรมองค์กร แต่ว่าจะใช้ข้อมูลนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการวิเคราะห์กลยุทธ์ได้ยังไงครับ
ค่ะ ข้อมูลเปรียบเทียบคู่แข่งนะคะ ควรจะถูกนำมาใช้ในเชิง วิเคราะห์มากขึ้นเพื่อประเมิน แล้วก็สนับสนุนข้อสรุปเกี่ยวกับกลยุทธ์ของ KMB ให้มันลึกซึ้งขึ้นนะคะแทนที่จะเป็นแค่การนำเสนอข้อมูลแบบเอ่อพรรณนาไปเรื่อยๆนะคะ การมีข้อมูลเปรียบเทียบกับคู่แข่งหลักเนี่ยถือเป็นจุดแข็งนะคะ แต่จุดที่พัฒนาได้คือการเอาข้อมูลพวกนี้มาใช้เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ ไม่ใช่แค่รายงาน คือตอนนี้การนำเสนอมันดูเหมือนเป็นการ list ข้อมูลมากกว่า เช่น KMB มี dividend yield สูงกว่า P&G นะ หรือได้คะแนนบริการดีกว่านะ แต่ยังไม่ได้วิเคราะห์ต่อว่า แล้วข้อมูลพวกนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับความสมเหตุสมผล หรือความได้เปรียบเสียเปรียบของกลยุทธ์ที่ KMB เลือกเดิน เมื่อเทียบกับแนวทางของคู่แข่ง
เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่บอกว่าใครดีกว่าด้านไหน แต่ต้องถามต่อว่าข้อมูลนี้บอกอะไรเกี่ยวกับกลยุทธ์ KMB แล้วก็มันสมเหตุสมผลแค่ไหนในบริบทการแข่งขันใช่ไหมครับ เหมือนมีวัตถุดิบดีๆ อยู่ แต่ยังไม่ได้ปรุงรสให้เข้ากับจานหลักเท่าไหร่
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องเลย ข้อเสนอแนะคือ ควรจะยกระดับการใช้ข้อมูลเปรียบเทียบ ให้เป็นการวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์มากขึ้น ตัวอย่างนะคะ แทนที่จะแค่บอกว่า KMB มี dividend yield สูงกว่า P&G ก็ลองวิเคราะห์ต่อว่า เอ๊ะ สิ่งนี้มันสะท้อนอะไร อาจจะเพราะตลาดคาดการณ์การเติบโตในอนาคตของ KMB ต่ำกว่า P&G หรือเปล่า หรือนี่เป็นกลยุทธ์ที่ KMB ตั้งใจใช้ เพื่อดึงดูดนักลงทุนกลุ่มที่เน้นปันผล แล้วไอ้กลยุทธ์จ่ายปันผลสูงเนี่ย มันสอดคล้องหรือมันขัดแย้งกับเป้าหมายที่ KMB บอกว่ากำลังจะเน้นการเติบโตของกำไร Profit Growth Focus ยังไง หรือพอบอกว่า KMB ได้คะแนนด้านราคาบริการลูกค้าดีกว่า P&G ก็ลองวิเคราะห์ว่านี่เป็นจุดแข็งที่ยั่งยืนจริงๆไหม หรือมันเป็นแค่ผลจากการที่ P&G เขาวางตัวเป็นแบรนด์พรีเมียมราคาแพงกว่า แล้ว KMB จะรักษาความได้เปรียบตรงนี้ได้ยังไง ในเมื่อตัวเองก็กำลังพยายามจะยกระดับสินค้าไปสู่พรีเมียมมากขึ้นเหมือนกัน หรืออาจจะลองเปรียบเทียบพวกโครงสร้างต้นทุน งบ อาร์ แอนด์ ดี กลยุทธ์ตั้งราคาของ KMB กับคู่แข่ง เพื่อวิเคราะห์ว่า KMB กำลังวางตำแหน่งตัวเองยังไงในสนามแข่ง แล้วกลยุทธ์ที่ใช้อยู่เนี่ย มันดูมีแนวโน้มจะสร้างความได้เปรียบที่ยั่งยืนได้ไหม การใช้ข้อมูลเปรียบเทียบในลักษณะเนี้ยค่ะ จะทำให้บทวิเคราะห์มันมีน้ำหนัก น่าเชื่อถือ แล้วก็ตอบโจทย์เชิงกลยุทธ์ได้คมชัดขึ้นค่ะ
ชัดเจนมากครับ เป็นการใช้ข้อมูลที่มีอยู่ให้ทำงานหนักขึ้น เพื่อสกัดเอา insight เชิงกลยุทธ์ออกมาให้ได้มากที่สุด งั้นขอสรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้เขียน ประเด็นแรกก็คือการเชื่อมโยงโครงสร้างองค์กรใหม่ ให้เข้ากับความได้เปรียบในการแข่งขันจริงในแต่ละตลาดท้องถิ่น วิเคราะห์ให้เห็นว่ามันช่วยรับมือการแข่งขันที่ซับซ้อนขึ้นได้อย่างไง ไม่ใช่แค่เรื่องประสิทธิภาพภายใน
ประเด็นที่ สอง การประเมินความสำเร็จของการปรับพอร์ตต้องมองให้รอบด้านขึ้น ตั้งคำถามถึงปัจจัยอื่น ๆ พิจารณาความเสี่ยงระยะยาวด้วยไม่ใช่มองแต่แง่บวก ประเด็นที่ สาม การสร้างสมดุลระหว่างความเสี่ยงกับโอกาส โดยขยายความเจาะลึกโอกาสเชิงกลยุทธ์อื่น ๆ ที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น เช่นการใช้เงินสดทำ เอ็ม แอนด์ เอ หรือใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีใหม่ ๆ นอกเหนือจากเรื่องความยั่งยืนอย่างเดียว และประเด็นสุดท้าย การใช้ข้อมูลเปรียบเทียบคู่แข่ง ต้องใช้ในเชิงวิเคราะห์เพื่อประเมินกลยุทธ์ KMB จริง ๆ ไม่ใช่แค่เอาข้อมูลมาวางเฉย ๆ ข้อเสนอแนะเหล่านี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ที่ผู้เขียนสามารถนำไปพิจารณาปรับใช้ เพื่อให้บทวิเคราะห์ชิ้นนี้มีมิติที่ลึกซึ้งสมบูรณ์ยิ่งขึ้น หวังว่าการคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เอ่อถ้ามีการปรับปรุงแก้ไขงานแล้ว อยากจะนำกลับมาให้เราช่วยดูกันอีก ก็สามารถส่งกลับมาได้เสมอนะครับ